โอ้ย มาเขี่ยวแม่ แม่เอ้ย ซื้อรถถีบให้แน่แม่ว่า โอ้ย
ยังน้อยบ่ลูก
ก็ 10 ปี
เออ ไปโรงเรียน
อยากได้รถถีบไปโรงเรียน แม่ว่าแม่ก็บ่ได้ไปหาเงิน อดเอาก่อน บอกลูกนะ อดเอาก่อน
เออ มีแต่บอกลูกว่าอดไปก่อน
เออ อดไปก่อน พอได้ยั่วเพิ่นไป อัน
ได้แม่ซื้อให้ดอก
เดี๋ยวแม่หาเงิน
แม่ญิงบ่
ผู้ชาย
เออ ผู้ชาย
เดี๋ยวแม่ไปหาเงิน เดี๋ยวแม่ซื้อให้ดอกว่ะ อดเอาก่อน
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนทุกครอบทุกครัวทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาพบมาพ้อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะ บ่ว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ยนะ อ่ะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่เนาะ มื้อนี้ก็ลุงใหญ่ก็เข้ามาทางน้าสาวคนหนึ่งเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ที่มาหรอก หรือว่าเพิ่นเป็นแม่ฮ้าง หรือว่าเป็นแม่หม้าย หรือว่าเป็นผู้สาว เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะได้เข้าไปสัมภาษณ์ และสอบถามกับครอบครัว หรือว่าชีวิตของเพิ่นประจำวัน หรือว่าปัจจุบันนี้เป็นจั่งใด อยู่จั่งใด กินจั่งใดพี่น้อง อ่ะ เข้าไปเบิ่งนำกัน สบายดีพี่น้องนะ มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะ ตามที่ FC ขอว่าซั่น <laughs> และเข้ามาแล้วพี่น้อง ฮอดไฮ่ฮอดนาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็สิได้ขออนุญาตถามชื่อถามเสียงเพิ่น อายุอานามเท่าใดเนาะ
โดย
บาทสีทองเนี่ยละไป
ครับ ได้แล้ว เป็นไง
โอเค อ่ะ
คือเสียงโทรศัพท์
โอเค
โดย
ขออนุญาตถามเลยบ่าวพอง
ขออนุญาตถามชื่อเนาะ
โดย
ชื่อหยังเด้
ชื่อขวัญ
ชื่อพันธุ์
ขวัญ
ขวัญเนาะ
สาวขวัญ
สาวขวัญ
อายุเท่าไหร่เด้เนาะ
42
42 ปี โอ้ รุ่นเดียวกับลุงใหญ่ตัวนี้ รุ่นเดียวกัน
42 อ๋อ อายุส่ำกันเลยกับลุงใหญ่
โดย ส่ำกันเลย
โอ้
ส่ำกันกับลุงใหญ่เลย 42 ปี
เออ โดย
เป็นจั่งใดครอบครัว อยู่จั่งใดกินจั่งใด
จั่งใดเนาะ
มีครอบมีครัวแล้วไป
เคยมี
เคยมี
โอ้ เคยมี แต่ว่าปัจจุบันนี้
บ่มี อยู่กับพ่อกับน้องกับลูก
โอ้ เคยมีแต่ดุนนะบ่
กะ ມັນແຍກທາງກັນໄດ້ 5-6
โอ้ แต่หึงอันนี้อันนี้
5-6 ปี
มีลูกนำกันจักคน
สาม
มีลูกสามคนแล้วผู้ชายแม่ญิงบ่
โดย ผู้หญิงผู้หนึ่ง ชายสอง
โอ้ ใหญ่เบิดแล้วบ่
ใหญ่หมดแล้ว
ตอนนี้ลูกนั่นไปไสเบิด
อยู่ไส
ກໍຢູ່ໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ.
โอ้ แบบเพิ่นเฮียนเพิ่นหยังบ่
ຜູ້ໜຶ່ງຫາມີຜົວ ລູກສາວກົກນະໄປຢູ່ນຳຜົວ ແລ້ວກໍຜູ້ໃຫຍ່ກໍຢູ່ບ້ານນີ້ແຫຼະ ໄປປັ່ນເຂົ້ານຳເຂົາ ຜູ້ນ້ອຍນະກໍ 10 ປີແຫຼະ.
ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່ຜູ້ນ້ອຍ?
ເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ໂດຍ
ครอบครัวเจ้าก็คือ ฮู้คือประมาณนี้แหละ อาชีพหลักก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่
ແມ່ນ.
โดย เพราะว่าทางเฮาเข้ามานาเพิ่นเด้ เฮาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดนา เฮาก็เว้าไปเลยเนาะ ว่าอาชีพหลักเพิ่นก็คือเฮ็ดนาเนาะ อาชีพเสริมก็เฮ็ดหยังแบบแล้วไร่แล้วนาแล้วจะไปเฮ็ด
ก็หาຮັບຈ້າງທົ່ວໄປນີ້ແຫຼະ.
ຮັບຈ້າງทั่วไปเนาะ
โอ้
เฮ็ดรับจ้างทั่วไป
โดย
เป็นจะได้ครอบครัว ครอบครัวเฮือนชาตินี่ว่ามีอยู่มีกินกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่แต่ละปี
ກໍກຸ້ມຢູ່ ເຂົ້າກໍກຸ້ມຢູ່ ແຕ່ວ່າ
โอ้ มีข้าวอยู่
ເຮືອນຢູ່ກໍຍັງບໍ່ມີ ອາໄສຢູ່ນຳພໍ່.
อ๋อ เจ้านั่นแบบว่าตอนแต่งงานกับผัวนั่นยังบ่ได้สร้างเฮือนบ่
ສ້າງແລ້ວ ແຕ່ວ່າ
ຍັງບໍ່ແລ້ວ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
<laughs> ຍົກໃຫ້ເຂົາໝົດ ບໍ່ໄດ້ເອົາ.
เอ้า
ຍົກໃຫ້
หรือว่าเจ้าแต่งงานแล้วไปอยู่บ้านผัวบ่
ແມ່ນ.
โอ้ ไปอยู่บ้านผัว บัดนี้แหละพอเลิกลากันไปแล้วเจ้าก็กลับมาบ้านเกิดเจ้า ก็เลยอันบ้านอันเฮือนหลังที่ว่าเจ้าสร้างกันเมี้ยนน่ะปะ ลูกนั่นเอา ลูกมาเบิดบ่ลูกน่ะ
ຜູ້ນ້ອຍຢູ່ນຳເຂົາ ເພາະເຂົາບໍ່ໃຫ້ ຜູ້ນ້ອຍ.
ໂອ້ ຫຼ້າສຸດນະບໍ່?
ແຕ່ວ່າກໍທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຫາແມ່ຢູ່.
โดย โดย โดย
ຜູ້ນ້ອຍ.
ຜູ້ຊາຍບໍ່?
ຜູ້ຊາຍ.
อ๋อ การเลิกลานี่เป็นจั่งใด เฮาขออนุญาตถามอีก
ກໍມັນເປັນກັບຄວາມບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນນີ້ແຫຼະ.
เว้าง่ายๆ ก็เฮาเด็ดดอกไม้คู่กันมาพอเท่านั้นเนาะ
ແມ່ນ.
บ่สุดเส้นทาง ว่าซั่นซะ เฮาเด็ดดอกไม้แล้วไปบูชาคนละบ่อนว่าซั่นนะ เด็ดรวมกันอยู่ หากแต่ว่าไปบูชาคนละบ่อนนะ
ຢ້າน
แสดงว่า
<laughs> ປະມານນັ້ນ.
มันก็เรื่องของธรรมชาติ ว่าซั่นซะเนาะ
ແມ່ນ.
คนเฮามีพบก็ต้องมีจาก
ແມ່น
นะ อันนี้แต่ว่าจากกันก็จากกันโดยดีอยู่แล้วตั๊วเนาะ
ແມ່ນ.
ก็คือว่าบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ชีวิตคนเฮายังอยู่ เฮาก็ดิ้นรนต่อไปเนาะ
สู้ต่อไปเนาะ
โดย เพราะว่าก็เฮาก็อยากถามอีก ตั้งแต่เลิกกันมานี่ก็ยัง เจ้าก็ยังบ่ได้คิดว่าอยากคบหาผู้นั้นผู้นี้บ่
ກໍຄິດຢູ່ ກໍຢ້ານແບບເຮົາ ການທີ່ວ່າເຮົາມີລູກຕິດ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ຢາກມາລຳບາກກັບເຮົາ ເຮົາບໍ່ມີຫຍັງຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ຢ້ານແບບເພິ່ນບໍ່ມາຈິງຈັງກັບເຮົານີ້ນະ.
โดย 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 อันคือว่าชีวิตเจ้าที่หลังจากที่ว่าเลิกกับผัวมาแล้วนี่ ลำบากแฮงบ่
ลำบาก
โอ้
ลำบากแฮง
เฮาขอถามการลำบากของที่ว่าเจ้าสู้มาเพื่อลูกสิใหญ่นี่ลำบากแบบใด
ก็ลำบากดิ้นรนหา
หยังก็เฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเองหมด คือนี่แหละ
แบบหนักเบาก็คือว่าทั้งเอื้อนี่เฮ็ดเองเลย
แม่น
ก็คือมื้อนี้แหละที่เฮาเห็นนี่เนาะ ขนข้าวเอง
ขนข้าวมัดข้าวเอง
มัดข้าวเอง ขนข้าวเอง เกี่ยวเอง
น้องก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าน้อง
น้อง เพิ่นเว้าแล้วว่าน้องนั่นเป็นมะคลังว่าซั่น
เฮ็ดเวียกบ่ได้
เฮ็ดเวียกบ่ได้
บัดนี้พ่อก็เฒ่า
พ่อก็เฒ่า แม่ก็เสีย
แม่ก็เสีย แม่ก็ป่วยมาหลายปี เพิ่งสิเสียได้ 2 เดือนหลังนี่
ก็เลยว่าเสาหลักน่ะแม่นเจ้าผู้เดียวเลยเนาะ
แม่น อันป่วยมา 7-8 ปี แต่ว่าก็ใส่นอนอยู่แบบใส่แพมเพิร์สมาตลอดหั้นนะ
แม่นบ่
โดย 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 โดย
เพิ่งเสียไปดอกเนี่ย หว่างเดือน 9 นี่
โดย ขอแสดงความเสียใจเนาะ
โดย โดย โดย
โดย
บัดนี้พอไปหาน้องก็ว่าบ่สบาย บัดนี้ก็ได้มา บ่พอสิได้หั้นนะ
โอ้
ก็ต้องมาเบิ่งน้องเฮ็ดเวียกบ่ได้เด้ บัดนี้หลานก็กินนม
น้องผู้นี้บ่ อ๋อ น้องผู้นี้นี่คือแบบว่าเพิ่นก็โสดบ่ หรือว่ามี
โสด ผัวก็เลิกกันไปแหละ ผัวบ่เป็นแบบ บ่เป็นผัวนะ
อ๋อ
บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
โดย โดย โดย
เมื่อก่อนนั้นตอนน้องบ่ได้เฮ็ดหยังก็มีแต่น้องอะเฮ็ด
โอ้
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ สิเอาไปหยังผัวเนาะ จังซี่นะ
ก็เลยเลิกลากันไป
ก็เลยเลิกลากันไป
โอ้
ลูกก็พิการได้ค่ะ
ลูกเพิ่นน่ะ
จักปีแล้ว
ย่าง
จักปีแล้ว
5 ปีปลาย
ย่างบ่ได้บ่
ย่างบ่ได้ เว้าบ่ได้
อ้าว
อ้าว ย่างบ่ได้ ยังเว้าบ่ได้อยู่
ลูกเพิ่นน่ะ
กินก็กินนมป๋อง กินนมกามะลิ ย้อนว่ามันบ่มี
5 ปีก็ยังกินนมอยู่
กินนมแล้ว ยังเพิ่นน้อยเด้ โตเพิ่นน้อย
อ๋อ แบบเพิ่นพิการว่าซั่นเนาะ
แบบว่า
คนบ่สมบูรณ์
เพิ่นบ่สมบูรณ์
ใช่
แล้วไผเบิ่งเพิ่นอยู่เฮือนจ้ะนี่
ก็พ่อและพ่อผู้เฒ่าแหละ
อ๋อ
บัดจุเจ้าเข้าไปแล้วเพิ่นออกมาพี้พ่อนะ
เพิ่นออกมา
เปลี่ยนกันเนาะ
เปลี่ยนกัน
เพราะว่าสิเป็นอันทางเอื้อยนี่เป็นผู้หญิง บัดสิมานอนไฮ่นอนนาที่บัดมันบ่
พ่อเพิ่นมาเฝ้านะ ค่ำแล้วเพิ่นก็ออกมา
เจ้านั่นกลับเมือบ้าน
เมือบ้าน
โดย
อยู่กัน
โอ้ แต่ว่าชีวิตเพิ่นที่ผ่านมาลำบากก็ดีเนาะ
ลำบาก
โดย ลำบากหลายพี่น้องเนาะ
ลำบากแต่
เลี้ยงคนเฒ่าคนแก่เนาะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แหละ
โดย วันนี้บ่มีผู้นำพาครอบครัวอีกบ่มีผู้พาเฮ็ดพาทำ
แม่น แม่น
โดย กะเฮาอยากถามความในใจอีกเนาะ
โดย
ว่าคิดว่าอยากมีอยากได้อยู่บ่
ก็คิดอยู่
หากย้านคือเว้าหั่นแหละเนาะ
ย้านคือเว้าหั่นแหละ ย้านเพิ่นบ่มาแบบจริงจังอิหยังกับเฮานะ
ถ้าสมมุติว่ามีแบบจริงจัง เขาเจ้าจริงจังนี่ดอก เอื้อยสิฮับได้บ่ล่ะ
ก็เบิ่งกันก่อนเนาะ ก็เบิ่งไปก่อน
โดย โดย ต้องเบิ่งนิสัย
เฮารับได้อายุแบบว่าประมาณเท่าใด ลงมาเท่าใดนี่นะ
ประมาณ60ลงมา
เออ 60ลงมาโดยถ้าว่าสิน้อยกว่าเฮา
โอ้ 60ลงมานี่จะว่าคุยได้เนาะ
ได้
หลายก็บ่ได้อีก
แม่น
โดย
โอ
สิน้อยกว่าเฮามันก็สิเป็นไปบ่
้
เป็นไปบ่ได้
ได้ แม่น
แม่นแม่นเฮาก็
60 ลงมาหา40เนาะประมาณนั้นแหละ
เอ อ
อ่า
เพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็42 ซั่นเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
เออเพราะว่าเฮาก็ต้องการแบบว่าคนพาเฮ็ดพาทำ
แม่นก็อยากมีผู้เป็นหลัก
เอ
ของครอบครัวเป็นผู้นำ
อเป็นหลักของครอบครัวโดยเพราะว่าครอบครัวเฮา
เป็นผู้พาสร้างภาษานะ
โดยโดยโดย
โดย
อืม
ครอบครัวเฮาก็ลำบากมาหลายแล้วว่าซั่นเนาะ
แม่น อืม
แต่ว่าอันแบบสมมุติว่านี่ เจ้าแบบว่าอยากได้เพิ่นมานี่ว่าอยากได้คนแบบว่ามีฐานะแน่หรือว่าเจ้าขยันก็อย่าแต่ว่าข่อยบ่มักเจ้าเจ้าบ่มีฐานะนี่แบบนั้นบ่เจ้า
มันก็อยากได้ผู้แบบว่าช่วยเหลือครอบครัวเราอยู่รอดหั้นนะแบบ
เอ
อุปถัมภ์ค้ำชู
เออ
อ
ครอบครัวเพิ่นได้นะ
คอมคุ ค้ำครอบครัวเราให้แบบ
อ่า
ให้มันพ้นจากความลำบากหั้นนะก็
โอ
อื
อยาก
้
ม
ความคิดหั้นนะแต่ว่า
โดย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 
เจ้าเจ้า
โดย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 
<laughs>
เนาะ
โดย
เข้าใจ
เออ
โดยโดย
เข้าใจเนาะ
เพราะว่าลำบากมาหลายแหละอยาก
อื ม อยากมีผู้ว่าพาเฮ็ดพาทำ
อันนั้น เออ
ถึงสิทุกข์ยากก็ค่อยแบบว่าเฮาก็พากันเฮ็ดกันทำเนาะซอกหาเนาะ
อา อา
ปรึกษากันว่าเฮ็ดอันนั้นแนวนี้ซั่นซะเนาะเฮาก็ต้องการแบบเว้าง่ายๆก็คือว่าผัวเมียบ้านเฮาปกติเนี่ยเนาะ
อืม
โดย
แต่
แม่น
โดย
ว่าทุกข์ยากเฮาก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะกันนะพากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปซั่นนะเนาะ
เออ เออ ก็อยากให้มันดีขึ้นกว่าเก่าหั้นนะแบบ
โอ้
โอ้
แต่ว่าอันผู้อันที่เคยผ่านมานี่ก็คือว่ามัน คบกันบ่ได้หั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
เว้าง่ายๆก็คือว่ามันแล้วไปแล้ว
อืม แม่นแล้วไปแล้ว
โดยมันแล้วไปแล้วก็มันแล้วไปพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาเว้าง่ายๆก็คือลุงใหญ่เว้าแหละเนาะเด็ด
โดย
โดย
ดอกไม้รวมต้นไปบูชาคนละบ่อนก็เลยว่าฮอดแค่นี้ว่าซั่นนะ
แม่น โดย
ก็ว่าทางเพิ่นนี่ก็ เปิดใจอยากหาคู่ว่าซั่นเนาะแ
โดย
โดย
ต่ว่าบ่ว่าแต่ว่าหาคู่เลยเนาะหรือว่ามีผู้ซอยเหลืออยากซอยหันซอยนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
อืม
ทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญเนี่ยว่าสิพ้อง
โดยเนาะ
เนาะ
โดย
เจ้า
เพราะว่าทางเพิ่นก็ได้เว้ามาแล้วว่าลำบากเกินนะ
จ้ะ
ครอบครัวเพิ่นก็ลำบากเกิน
โดย
อันนี้บ่มีผู้ชายเลยมีแต่แม่หญิง
แม่นมีก็มีแต่พ่อผู้เฒ่าหั้นแหละผู้ชายก็ได้
พ่อก็พ่อผู้เฒ่าเฮ็ด
กับลูกชาย
กับ
หยังบ่ได้
ผู้หนึง
ลูกหลานลูกชายผู้หนึ่ง
บัดนี้แถมมีแบบว่าหลานอันพิการอีก
แม่น
บัดลูกชายไปปั่นเขาเนาะลูกชาย
ไปปั่นข้าวนำเขา
โอ
18 ปี
้
โอ
ลูกชาย้
โอ้แต่ว่าเพิ่นไปปั่นเขานำเจ้าพอได้มาเพิ่มกัน
อืม พอได้มาเพิ่มกัน
เอาพอได้มาเพิ่มกัน
อ่า
โดย
แต่สิ
เฮ็ด
โดยโดย
เอาแต่
นาก็เฮ็ดบ่หมดเพราะว่าบ่มีผู้เฮ็ด
บ่มีผู้พาเฮ็ด
บ่มีผู้พาเฮ็ด
แม่น
โอ
ว่าซั่น้
โดยโดยโดย
เข้าใจเนาะ
แต่ทั้งเอื้อยนี่ก็ดินเฟซดินไลน์อยู่ดินเฟซบ่
ก็เล่นอยู่
โอ้ดินเฟซอยู่เนาะมีเฟซมีไลน์อยู่เนาะ
เดี๋ยวทางเฮาก็สิได้
แต่โทรศัพท์มันบ่อยากดีปานใดมันอยากค้าง
โอ
อ๋อ
้
อันหน้าจอมันออกหั้นเดะมันตกแล้วมันหน้าจอมันแตกแล้วมันอยาก
โอ
โดย
ค้าง
้โดยโดยโดย
โดย พอได้ติดต่อกันได้เล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
แต่ว่าเฮาก็
บางทีมันอยากดับมันก็ดับไปซื่อ
เอ อ
แบบ
อ๋อ
มันจอมันรวนหั้นนะแบบอยากไปมันก็ไปเอง
อืม
โอ
มันหั้นนะ
โดย้โดยโดย
เฮาก็สิบอกทาง FC เฮาเลยเนาะถ้าว่า
ว่าติดต่อบ่ได้
โทรมาหรือว่าติดต่อบ่ได้ก็คือสิแบบ
อ่า
อ่า
คือที่คือเอื้อยเว้านั่นแหละ
คือเพิ่นเว้า
คือโทรศัพท์มันมีปัญหา
อ่า
โดยโดยโดยก็จะว่าเอื้อยขี้คุยขี้หยังก็บ่
มันก็
บ่แม่น
แม่นเนาะ
บ่แม่น
นะ <laughs> บางเทื่อมันก็นั่นบ่ได้บางเทื่อนี่อยู่ใส่กระเป๋าใส่ถุงนี่ก็มันก็ไปโทรออกเองเลยนะ
เออ เออแม่นแม่นแม่น้
โอ แบบมันรั่ว
เออ
แม่นแบบมัน
เองเลยเนาะ
รัวเองเออ
โทรศัพท์มันรวนเข้าห้องอะนะ
เออมัน
เจ้าเจ้าเจ้า
มันรวนไปแล้ว
รวนเออ
เนี่ยหน้าจอมันบ่ดี
แม่นเ
โดย
ว่าซั่นถ้ามันหยังชูดมันก็รวนไปเลย
พราะว่า แม่น
เฮาก็มาแต่เช้าเนาะเฮาก็บ่ได้ถามอันเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะ
เฮาก็ อืม
กินแล้ว
โอ
กินข้าวเช้าแล้วลงไปค้นข้าว
กินข้าวเช้าแล้วก็ลงไปมัดข้าว
โอ้
โดยโดยโดยเนาะ
ปั้นเทื่อนึงแล้วบ่ข้าวนี่นะ
ปั้นเทื่อหนึ่งแล้วได้ 30กระสอบ
อ๋อ นี่ก็ได้หลายเติบเนาะ
โอ เนาะ
น่ะ
หากแต่ว่าทั้งข้าวทั้งน้ำนี่ก็กุ้มกินอยู่เนาะ
โดยโดย ก็
กุ้มพอดีแบบพอดีฮอดข้าวไหม้แล้วก็พอดีอันนั้นนะพอดี
เออ
โอ้พอดี
จุอะนะ
เออ
จุกันเลย
เออเออพอดีจุกันเลย
เออ พอดีจุคันว่าขายนี่ก็
แบบว่าคำว่าสิ้นเดือนสิ้นเงินแบบนี้นะก็เปรียบ
คันขายคือผู้อื่นก็บ่กุ้มกิน
โอ
ๆโอ้
คำว่าขายบ่กุ้ม
้อันนี้เฉพาะ
เออ
เลยอันนี้เฉพาะ
กินเลยเนาะ
เฉพาะกิน
กิน แบบว่าอันตกแบบว่าแล้วให้แล้วหน้าเฮาก็ไปหารับจ้างจอบๆแจ๊บๆไป
แม่น
เออ
พอได้ใช้
ถือว่าขยัน
ปลูกผักปลูกหญ้า
เนาะ
โดย
ขยันก็ย้อนว่าเฮาบ่มีเนี่ยเนาะสู้ไป
อ่า
เนาะ
คนเราเกิดมาต้องสู้ต้อง
แม
เนาะผจ่ญ
นแม่นแม่นแม่น
แม่น
เพื่อเลี้ยงชีพ
ถูก
อืม
ลูกก็โอ้ยมาเกี่ยวแม่แม่เอ้ยซื้อรถถีบให้แหน่แม่ว่าโอ้ยแม่
ยังน้อยบ่ลูกพู้น
ลูก
ก็10 ปี
เออไปโรงเรียน
อยากขี่อยากขี่รถ
อยากได้ รถถีบไปโรงเรียนแม่ว่าแม่ก็บ่ได้ไปหาเงิน
เออ
อดเอาก่อนบอกลูกนะอดเอาก่อน
เออมีแต่บอกลูกว่าอดเป็นก่อน
<laughs> บ่ได้ยั่ว
เอออดไปก็พอได้ยั่วเพิ่นไปอัน
บ่ อ๋อ ได้
เออ
แม่ซื้อให้ดอกซั่นเนาะ
เดี๋ยวแม่หาเงิน
แม่ยิงบ่เออผู้ชาย
ผู้ชาย เดี๋ยวแม่ไปหาเงินเดี๋ยวแม่ซื้อให้ดอกว่ะอดเอาก่อน
เออ
เพิ่นย่างไปไกลๆเนาะโรงเรียนเนาะ
ขี่ อ่า
หากคิดว่าแล้วให้แล้วหน้านี่ว่าสิไปหาเงินบ่หรือว่าไปทางใด
ก็เบิ่งเนาะคันน้องแข็งแรงก็ว่าคิดอยากไปอยู่เออ
อ๋อสิปะลูกไว้ให้น้อง
เออ
อ๋ออยาก
อื
คิดอยากไปหาซื้อรถถีบให้เพิ่นนั่นแหละ
ไปหาเงินอยู่เนาะ โอ
โอ้้เพราะว่าเฮาก็ส่งเสริมลูกให้เรียนมีความรู้เนาะ
อ่าโดย
เออ
โดยโดยโดย
เออ
โอ้น้องก็ทางเอื้อยนี่เพิ่นก็อยากไปหาเงินหาคำอยู่เนาะ ฟังเบิ่งอาการของน้องเพิ่นแหน่ว่าอยู่ได้บ่
คันเพิ่นเฮ็ดเวียกได้หั้นนะ
อืม บางเทื่อเพิ่นก็คือว่าอะไรเพิ่นก็บ่แข็งแรงเนาะ
โดย
บางเทื่อ
โดยโดย
ก็สิว่าบ่มีผู้เป็นเสาหลักผู้นำพาว่าซั่นแต่นี่ก็ยังว่ามีแต่น้องนี่เนาะ
แม่น
คือเอื้อย
แบบ
โดย
นี่นะ
แบบว่าให้ผู้พาเฮ็ดว่าซั่นๆเนาะ
เจ้า
เออ เป็นที่มาแบบนี้เองเนาะ
โดย
ที่มาก็ได้ฮู้ได้ทราบกันที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เรื่องราวข่าวคราว
กับเรื่องส่วนตัวเพิ่นนำเนาะ
โดย
สอบถามไปเรียบร้อย
โดยเนาะ
โดย
กะสิพอประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย เพราะว่าเฮากะเข้ามาถามเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของเพิ่น
โดย
หรือว่าการที่ว่าเพิ่นสัมภาษณ์ไปนี้ว่าซั่นเนาะ กะจุดประสงค์ของเพิ่นก็คือว่าอยากมีผู้พาเฮ็ดพาทำ
โดย ลุงใหญ่ แต่
หารักจริง
เฮาก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นว่า อันเพื่อต่างประเทศหนุ่มมาฝั่งไทยว่าหยัง เพิ่นสิลำได้บ่หั้นนะ ยังบ่ได้ถามเพิ่นเลยนะ
คะแนนว่า
ฝั่งไทยก็ได้อยู่แล้วว่าเนาะ
ได้
โอ้ ได้เนาะ เดี๋ยวบ่าวฝั่งไทย
ฝั่งลาวก็ได้ ฝั่งไทยก็ได้
ฝั่งไทยก็ได้ ได้หมดนะ
อ๋อ ได้เบิดเนาะ
โดย
ครบเบิด
เจ้า เจ้า เจ้า
อ๋อ ขอต้องการอย่างเดียวก็คือ
ความจริงใจ
ความจริงใจ
นี่แหละเนาะ
ความจริงใจ
แม่น แม่ญิงทุกคนก็ต้องการแบบนี้แหละเนาะ โดย แต่ว่าทุกข์ยากก็พาเฮาเฮ็ดเฮาสร้างกันเนาะ เฮาก็อยู่นำกันได้นะแม่ญิงก็คือต้องการแบบนี้เบิดทุกคนเลยพี่น้องเนาะ
โดย โดย
แบบว่าถ้าว่าเฮามีนี่ เฮาสมมุติว่าเฮาร่ำเฮารวยแล้วก็มาอยู่นำเขาก็แบบรักนอกหลิ้นใจมันก็บ่มีความสุขคือเก่าเนาะ
แม่น
แม่น เฮาก็อยู่นำกันบ่ได้พี่น้อง
เจ้า
แม่ญิงทุกคนก็บ่ว่าไผเนาะ ก็ต้องการคือความจริงใจนี่แหละเนาะ
โดย
ทุกข์ยากก็หมกมุ่นนำกันอยู่ก็อยู่ได้พี่น้องเนาะ
โดย
แม่น
ก็คือทางเฮาปกติก็คือครอบครัวชาวไร่ชาวนาเฮานี่แหละเนาะ
โดย
ก็อยู่นำกันไปก็อยู่ได้พี่น้อง ถ้าว่ามีความฮักต่อกันว่าซั่นซะ ซื่อสัตย์ต่อกันเนาะ รักนอกหลิ้นใจ หลิ้นชู้หลิ้นกิ๊กก็อยู่นำกันบ่ได้เด้อพี่น้องเนาะ
ก็มีความสุขเนาะ
ถ้าว่าเฮาสิมีเงินมีทองมันก็บ่มีความสุขเนาะ
แม่น
ก็เพิ่นเว้าอยู่หั่นเด้เนาะพี่น้อง นะ ก็พอประมาณนี้แหละเนาะ
โดย
ก็แม่ญิงทุกคนก็ต้องการแบบนั้นแหละพี่น้อง อ่ะ เจ้า ถ้าว่า FC เฮาสนใจทางน้องเพิ่น หรือว่า
ได้
คำเว้าของน้องเพิ่นนี่มีประโยชน์ที่ว่าเฮาเฮ็ดให้เพิ่นได้ซั่นซะเนาะหรือว่าก็ติดต่อเข้ามาพี่น้องเนาะ
โดย
กับทางช่องของทางลุงใหญ่ หรือว่าบ่าวสีพอง
โดย
โดย ทางเฮาก็สิเป็นทั้งสะพานบุญหรือว่าสะพานฮักให้พี่น้องเนาะ
โดย
เฮามาฮอดมาถึงนี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ
โดย
ก็คือว่ามาฮอดมาถึงก็เกี่ยวกับชีวิตน้องก็ถามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิได้ล่ำลาทางน้องเพิ่น
โดย
ก็เพิ่นก็มีเวียกมีงานแน่เนาะ
โดย
ทางเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สุดท้ายนี้เฮาก็ขอให้น้องโชคดีเนาะ
โดย พ้อคนที่จริงใจเนาะ
โดย พ้อคนจริงใจ ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดย